สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบย์บอยนะครับจากช่อง บัตเตอร์ฟลาย ฟิล์มนะครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ตอนนี้แมกกาบี้ก็เดินทางมาถึงจังหวัดสุพรรณบุรีเนาะนะครับ ก็ กำลังจะเดินทางไปที่จังหวัดกำแพงเพชรแต่ว่า ยังเดินทางไม่ถึงนะครับเดี๋ยวค่อย เดินทางต่อในวันพรุ่งนี้นะครับทุกท่าน ครับตอนนี้นะครับแมกกาบี้ก็พักรีสอร์ทนะทุกคนเนาะนะครับ นี่ครับทุกคน ที่นี่นะครับก็ราคาห้องมันอยู่ที่400 บาท นะครับก็ไม่แพงนะ ห้องสวยดีครับ ห้องมีความสว่างอยู่มีตู้ ให้นะครับ มีที่เก็บของให้ นะครับก็มีหมดนะผ้าขนหนูผ้าห่มนะครับ หมอนนะครับ แต่ว่าเตียงมันเป็นเตียงไม้นะเนี่ย ไม่ค่อยเห็นนะครับเตียงแบบนี้นะครับ นี่ครับก็จะมีเตียงไม้อย่างนี้เนาะ ก็ที่ผม นะครับพักเขาว่าอากาศมันหนาวเย็นทุกคน อากาศเย็นจริงครับโหหนาวขนาดผมใส่เสื้อตัวนั้นมันหนานะ ยังรู้สึกหนาวเลย นะครับ ผมก็เลยคิดว่าเราพักดีกว่า นะครับ โอเคไหมทุกคนเนาะผมเอาแค่ พอนอนได้ครับ นะครับก็ขอให้มีห้องพัก อันนี้อยู่ติดกับทางนะครับเลี้ยวเข้ามานิดเดียวนะครับก็ถึงแล้วนะครับทุกท่าน ก็โอเคอยู่ นะครับ แอร์ผมยังไม่ได้เปิดนะครับ <laughs> มันเย็นครับ มันจะมีตัวระบายอากาศนะครับเนี่ยถ้ามีตัวนี้ก็ไม่ต้องกลัวหรอกครับ เพราะว่าก็หายใจออกอยู่นะครับ ห้องน้ำ นี่ครับกระจกนะครับทุกคน ฝักบัวก็มีครบนะครับจะได้อาบน้ำแล้วก็นอนสบายๆเนาะ เพราะวันนี้ผมก็ไปซักเสื้อมานะครับซักเสื้อผ้ามาเสร็จเรียบร้อยนะครับเนี่ยห้องน้ำ โอเคไหมทุกคนนะครับ นี่ ชักโครกนะครับ ที่นอนนะครับคือมัน ไม่นุ่มนะครับ เดี๋ยวผมจะลองไปดูนะครับ เลื่อนได้ หนู เดี๋ยวเรามาดูผ้าห่มกันนะทุกคนเนาะนะครับเดี๋ยวเรามาดูผ้าห่มกัน ว่าผ้าห่มเป็นยังไงบ้างนะครับ ผ้าห่มเหมือนผ้าขนหนูเลยนะครับ ก็โอเคนะ นอน นี่ ห่ม โอ้ย โอเคครับทุกคนนะครับ โอเคทุกคนครับก็มันก็นอนได้แหละนะครับ แต่ผ้าห่มเหมือนผ้าขนหนูเลย นะครับเหมือนผ้าขนหนูเดะเลย นะครับ จริงๆตัดเป็นผ้าขนหนูได้เนี่ยนะครับ ผมก็เอามาแขวนไว้ตรงนี้นะครับเห็นไหม โอ้ขาดนี่ว่า อันนี้มันขาดนะครับ เอาเถอะครับก็โอเคครับ ก็โดยรวมก็ถือว่าสะอาดอยู่นะครับ ก็ถือว่าสะอาดอยู่นะครับทุกท่าน ผมก็จอดรถไว้ข้างนอกนะครับ เนี่ย นะครับ รถจอดตรงนี้นะครับมันจะเป็นห้องแถวๆอย่างเงี้ย นะครับกั้นๆกันอยู่ไว้นะครับ พรุ่งนี้ก็เช็คเอาท์ออกนะครับก็เดินทางไปต่อที่กำแพงเพชร นะครับทุกคนตอนนี้ข้างนอกอากาศเย็นมากนะครับ อยู่ในห้องดีกว่านะครับ นี่ก็ลิ้นชัก นี่ ก็ที่วางนะแต่ก็ไม่ค่อยมีใครวางนะ อันนี้ก็มีเหมือนกัน อ๋อเป็นตู้เก็บของ อันนี้ที่แขวนผ้า อ้าว ล็อก มันล็อก อันนี้เปิดออกครับแต่ว่าข้างบนล็อก นี่ครับล็อก มันล็อกอยู่ นะ ก็โอเคนะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเปิดแอร์สักหน่อยกันแล้วกันแต่ก็เปิดอุณหภูมิที่ไม่สูงมาก ปื๊ดอันนี้ตั้งไว้25นะครับ โอเค25องศา นะครับ โอเค ก็พอให้มีลม มันก็รู้สึกมันก็เย็นแหละ25นะครับก็คือแล้วแต่เลยนะครับถ้าเราร้อนมากเราก็ลดอุณหภูมิแต่ถ้าเกิดมันหนาวก็ ประมาณ25หรือถ้ามันยังเย็นอีกก็เพิ่มอุณหภูมิเนาะนะครับ โอเคทุกคนครับก็คืนนี้แมงกะบี้ก็จะนอนหลับพักผ่อนนะครับที่ตรงนี้นะครับ ครับทุกคนครับก็คืนนี้ขอนอนพักที่สุพรรณก่อนนะครับพรุ่งนี้จะได้ เดินทางต่อเนาะนะครับ คืนนี้ก็จะไม่นอนดึกมากนะครับก็คืนนี้ไม่ได้ไลฟ์สด นะครับก็ได้ลงคลิปนี้แล้วก็ได้นอนเลย พรุ่งนี้ก็จะได้เดินทางต่อ นะครับโอเคเนาะทุกคนเนาะนะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับทุกคนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ